ถ้าพี่น้องประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่ ได้ตัดขาวตัดดำ มีแมวไม่มีเรา ไม่เลือกแมว ไม่เลือกเพื่อไทย ไม่เลือกสว.ก๊อง นั่นก็จะเป็นการฝังตระกูลชินวัตรและพรรคเพื่อไทยทางการเมืองในจังหวัดเชียงใหม่ ประเด็นที่จะต้องรณรงค์ครั้งแรกในเรื่องมีแมวไม่มีเรา ก็คือการเลือกตั้งท้องถิ่น ผมจะยกการเลือกตั้งท้องถิ่นสองภาค สองสามจังหวัดมาเปรียบเทียบให้พี่น้องทั้งหลายที่เข้ามารับฟังกันวันนี้ ได้รับทราบว่าเขาหาเสียงแบบน้ำกลิ้งบนใบบอน มะกอกสามตะกร้าป่าไม่ถูก ผมยกภาคเหนือก็คือเชียงใหม่ ส่วนภาคอีสานผมยกสองจังหวัด นครพนมกับมุกดาหาร ผมจะเปรียบเทียบระหว่างเหนือกับอีสานให้ท่านทั้งหลายฟังว่าเขาใช้วิธีการอย่างไร ในการเลือกตั้งจังหวัดเชียงใหม่ พรรคเพื่อไทยเป็นเจ้าสนาม นายกอบจ.ชื่ออะไรไม่รู้ แต่เขาเรียกว่าก๊อง ชื่อจริงผมไม่ทราบ แต่เขาเรียกว่าสว.ก๊อง สว.ก๊องก็ปัจจุบันสถานะผู้ต้องหาคดีสนับสนุนให้เจ้าพนักงานกระทำผิดตามมาตรา 157 ในคดีบอสกระทิงแดง ก็เริ่มตั้งแต่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงไล่มาแล้วครับ คดีบอสกระทิงแดง คดีบอสกระทิงแดงเคยถูกนำไปหาเสียงเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เมื่อ 4 ปีที่แล้ว ซึ่งเป็นการแข่งกันระหว่างตระกูลบูรณูปกรณ์กับก๊องนี่แหละ แล้ววันนั้นทั้งทักษิณชินวัตร ยิ่งลักษณ์ชินวัตร สมชายวงศ์สวัสดิ์ สามนายกก็ไปช่วยสว.ก๊องนี่แหละ ไม่รู้ว่าสถานะของการถูกดำเนินคดีขณะนี้ไปถึงไหนแล้ว แต่ทราบว่ามีการแจ้งข้อกล่าวหากันเรียบร้อย เรื่องอยู่ในขั้นที่อัยการจะต้องนำเรื่องฟ้องต่อศาล สถานะตอนนี้ของ สว.ก๊องหรือนายกอบจ.ก๊องเนี่ยก็มีสถานะใกล้เคียงกับผู้สมัครนายกอบจ.ของพรรคเพื่อไทยในอดีตก็คือจังหวัดปทุมธานี มีความสุ่มเสี่ยงทางกฎหมายมาก เลือกแล้วได้เป็นแล้ว อาจไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ก็ได้ เพราะเป็นผู้ต้องหา ในการสนับสนุนให้เจ้าพนักงานกระทำผิดตามมาตรา 157 ผู้สนับสนุนกับตัวการเนี่ยมีโทษเท่ากันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้สนับสนุนหรือตัวการก็มีโทษเท่ากัน เอาละครับ ส่วนอัยการจะฟ้องหรือไม่ฟ้องนั้น เดี๋ยวพี่น้องประชาชนก็รู้ แต่ในเรื่องของการเมืองนั้น วันนี้นายกอบจ.เชียงใหม่คนเดิม อยู่พรรคเพื่อไทย ผู้ท้าชิงอยู่พรรคประชาชน ดังนั้นก็จะได้พิสูจน์กันครับว่า ชาวจังหวัดเชียงใหม่ ชาวจังหวัดเชียงใหม่ ยังคงสนับสนุนการเมืองต่อตระกูลชินวัตรหรือต่อทักษิณชินวัตรต่อไปหรือไม่ เรื่องนี้เราก็อยากทราบกันเหมือนกันนะครับ พี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ต้องการทราบว่าเชียงใหม่ที่เขาบอกว่าเป็นเมืองหลวงของพรรคเพื่อไทย แต่การเลือกตั้งเมื่อ 14 พฤษภาคม 2566 พรรคเพื่อไทยแพ้อย่างราบคาบในจังหวัดเชียงใหม่ สูญเสียที่นั่งให้กับพรรคก้าวไกล 7 ที่นั่งจาก 10 ที่นั่ง สูญเสียให้พลังประชารัฐอีก 1 ที่นั่ง เชียงใหม่ได้ 2 คน สสผู้หญิงคนหนึ่ง สสจุลพันธ์คนหนึ่ง จุลพันธ์ชนะพรรคก้าวไกลเพียงแค่ 700 กว่าคะแนน เรื่องเชียงใหม่จึงเป็นงานที่เดิมพันสูงมาก ถ้าพี่น้องประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่ได้ตัดขาวตัดดำ มีแม้วไม่มีเรา ไม่เลือกแม้ว ไม่เลือกเพื่อไทย ไม่เลือกสว.ก๊อง นั่นก็จะเป็นการฝัง ตระกูลชินวัตรและพรรคเพื่อไทยทางการเมืองในจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เดิมพันสูงมาก ข่าวลึกข่าวลับ จากพรรคเพื่อไทยยืนยันว่าการเลือกตั้ง นายกอบจ.ที่จังหวัดเชียงใหม่ครั้งนี้ มีเดิมพันมากกว่าตำแหน่งนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัด เดิมพันนั้นก็คือตำแหน่งรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวง การคลังของนายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ ถ้า นายกอบจ.จังหวัดเชียงใหม่ สว.ก๊องนายกก๊อง จากพรรคเพื่อไทยแพ้ นั่นหมายความว่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ซึ่งเป็นตำแหน่งของ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็ต้องหลุด นายจุลพันธ์ ก็ต้องสูญเสียตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังไปด้วย เขาก็ต้องหาคนอื่นมาเป็นนะครับ เพราะนอกจากว่าจะแพ้เลือกตั้งนายกอบจ.แล้ว โอกาสที่พรรคเพื่อไทยจะเอาชนะในการเลือกตั้งสสครั้งต่อไปหมดสิทธิ์เลยนะครับ ดังนั้นผมจึงอยากจะฝาก พี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่ อยากได้รับการพิสูจน์ว่า คนเชียงใหม่ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของพรรคเพื่อไทย วันนี้ ยังจะยอมรับ การเมือง แบบตบัดสัตย์ การเมืองที่ไม่ตรงปก รับปากกับพี่น้องประชาชนไว้อย่างไรไม่เคยทำเลย นโยบายที่ประกาศไว้ ตอนหาเสียงเลือกตั้ง ไม่เคยทำแม้แต่นโยบายเดียว พรรคเพื่อไทยอย่ามาคุยนะครับ โดยเฉพาะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง จุลพันธ์เนี่ยกลายเป็นโมฆะบุรุษ เป็นโมฆะบุรุษในเรื่องที่มาแถลง ในโครงการ จะแจกเงินดิจิทัล ให้พี่น้องประชาชน50ล้านคน อายุ16ปีขึ้นไป ได้ทุกคน ได้คนละ 10,000 ดิจิทัลเอาไปใช้จ่ายในเขตอำเภอของตนเอง สุดท้าย โฆษณาหลอกลวงให้พี่น้องประชาชนมากกว่า 38 ล้านคน ลงทะเบียนเพื่อขอรับเงินดิจิทัล 10,000 ดิจิทัล ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ 38 ล้านคนครับ ต้องกรอกข้อมูลทั้งเลขบัตรประจำตัวประชาชนด้านหน้า ทั้งเลขบัตรประจำตัวประชาชนด้านหลัง ทั้งเลขประจำตัวการเสียภาษี ทั้งเลขประจำตัวบัตรแรงงาน เลขของสวัสดิการสังคม บัตรเลขของบัญชีธนาคาร ลงไปหมดทุกอย่าง ข้อมูลที่ไปอยู่ในแอปทางรัฐ สุ่มเสี่ยงที่จะถูกแก๊งแฮกเกอร์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ แก๊งโรแมนซ์สแกม ดูดเอาไปใช้ ที่มันวุ่นวายกันทุกวันนี้ ที่ถูกดูดข้อมูล ถูกดูดข้อมูลนี่ก็เรื่องนี้แหละครับ คน 38 ล้านคนที่ลงทะเบียนไปในแอปทางรัฐวันนี้อยู่ในสถานภาพสุ่มเสี่ยง ที่จะถูกแก๊งอาชญากรรมทางเทคโนโลยีมาล้วงเอาข้อมูลไปใช้ประโยชน์ บัญชีธนาคารก็มี เลขบัตรด้านหน้า เลขบัตรด้านหลัง บัตรประกันสังคมมีหมด เลขเสียภาษีด้วยมีหมด ท่านทั้งหลายครับ นี่คือความสุ่มเสี่ยง และคนที่พาพี่น้องไปสุ่มเสี่ยงก็คือนี่แหละครับ กระทรวงการคลัง และคนที่แถลงเรื่องนี้ก็นี่แหละครับ นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ <laughs> รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ดังนั้นพี่น้องชาวเชียงใหม่ที่เคารพทั้งหลาย อยากให้พี่น้องชาวเชียงใหม่นี่ตัดขาวตัดดำ อะไรที่มันถูกก็ว่าไปตามถูก อะไรที่มันผิดก็ว่ากันไปตามผิด วัดกันไปเลย ว่ามีแม้วก็ต้องไม่มีชาวเชียงใหม่ มีแม้วมีเพื่อไทย ชาวเชียงใหม่ไม่เลือก เลือกพรรคใหม่ เลือกพรรคประชาชน เอาให้มันเด็ดขาดกันไปอย่างนี้ ผมก็อยากรู้เหมือนกัน เราต้องให้บทเรียนกับนักการเมืองที่ตลบตะแลงตอแหลตบัดสัตย์ นโยบายเงินดิจิทัลก็ทำไม่ได้ นโยบายใครครอบครัวใดมีรายได้ต่ำกว่า 20,000 บาท พรรคเพื่อไทยจะเติมให้ ก็ไม่ค่อยเติมให้เลยแม้แต่สลึงเดียว ยังไม่เติมให้เลย ครอบครัว 20 ล้านครัวเรือนต้องมีรายได้ 200,000 บาทต่อปี มิดซีรี หายแซบหายซ้อย นี่นโยบาย ปริญญาตรี 25,000 ไม่มีครับ ค่าแรงวันละ 600 บาทวันนี้ 400 บาทยังขึ้นได้เพียงแค่ 4 จังหวัดกับอีก 1 อำเภอเชียงใหม่ได้ไหม ต้มชาวเชียงใหม่ เปื่อยหมดแล้วชาวเชียงใหม่ ต้มซะเปื่อยเลย นอกจากนั้นแล้วยังไปทวงบุญคุณ ว่าชาวเชียงใหม่จะต้องคืนสส 10 คนให้กับทักษิณถามว่าทักษิณเป็นใครทักษิณเป็นคุณพ่อของชาวเชียงใหม่เหรอไม่ใช่ครับ ทักษิณไม่ใช่คุณพ่อของชาวเชียงใหม่ ไม่ใช่พ่อของชาวเชียงใหม่ ดังนั้นมันจะเหลือบุญคุณเหลืออะไรที่จะต้องไปทดแทนเขาจะต้องเอาสส10 คนไปให้เขานี่ชาวเชียงใหม่ต้องพิสูจน์ ต้องพิสูจน์ว่า ไม่มีวัน ไม่มีวันที่ชาวเชียงใหม่จะยอมตกเป็นเบี้ยล่าง ไม่มีวันที่ชาวเชียงใหม่จะต้องไป ให้พรรคเพื่อไทยหรือแม้กระทั่งทักษิณสวมแอกหรือเอาเชือกมาสนตะพายจมูกแล้วดึงชาวเชียงใหม่เหมือนวัวเหมือนควายอีกแล้ว นี่เราต้องสั่งสอน ล่าสุด ประกาศวันที่ 12 ธันวาคมว่าจะลด ค่าพลังงานค่าไฟฟ้าค่าน้ำมันจนป่านนี้ยังไม่ลด แม้แต่เข้าประชุม ที่ตัวเองเป็นประธานคณะกรรมการพลังงานแห่งชาติยังไม่กล้าเข้าประชุมอย่างที่ผมพูดไปแล้วต้องให้รองนายกพีรพันธ์เข้าประชุมและรองนายกพีรพันธ์ก็ต้องใช้อำนาจของตนเองในการยับยั้ง ไม่ให้ คณะกรรมการกำกับดูแลกิจการพลังงานซื้อไฟ จากเอกชนเพิ่มอีก 3,600 เมกะวัตต์และสั่งให้สอบสวนข้อเท็จจริงว่ามาได้ยังไง พลังงานวันนี้สำรองไว้50เกือบ 60% แล้ว สำรองพลังงานไฟฟ้ามากที่สุดในโลกประเทศไทย โรงงานไฟฟ้าของเจ้าสัว7โรงงานไม่ผลิตไฟฟ้าแม้แต่วัตต์เดียว แต่คนไทยต้องจ่ายเงินค่าไฟฟ้าให้กับโรงงานไฟฟ้า ที่ไม่ผลิตไฟฟ้าเลยนี่ปีหนึ่ง 27,000 ล้านปีละ 30,000 ล้าน จ่ายให้เขาฟรีๆเพราะสัญญาทาสที่เริ่มต้นจากรัฐบาลนางยิ่งลักษณ์มาสำเร็จในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ นี่ไงครับ เราต้องให้บทเรียนกับพรรคการเมืองอย่างนี้ พรรคการเมืองที่ตบัดสัตย์ตอแหลอย่างนี้ ดูสิครับ ไอ้ที่หาเสียงไว้ไม่ทำ ผมว่าชาวเชียงใหม่เนี่ย เขาจะเปลี่ยนเชียงใหม่จากจังหวัดที่มีการท่องเที่ยวแบบวัฒนธรรม มีการท่องเที่ยวที่ใช้ธรรมชาติเป็นหลัก แต่รัฐบาลชุดนี้กำลังจะทำกฎหมายให้มีการตั้งบ่อนคาสิโนในจังหวัดเชียงใหม่ จะเปลี่ยนจากเชียงใหม่ ที่มีวัฒนธรรมงดงามธรรมชาติสวยงามเป็นจังหวัดสีเทา เต็มไปด้วยพวกสีเทา เต็มไปด้วยจีนสีเทา เต็มไปด้วยอินเดียสีเทา เต็มไปด้วยรัสเซียสีเทา เต็มบ้านเต็มเมืองเชียงใหม่ เอาอย่างนั้นนะ ชาวเชียงใหม่ เอาไหม จะเปลี่ยนเชียงใหม่ จากบ้านเมืองที่สวยงามเต็มไปด้วยวัฒนธรรม ธรรมชาติ กลายเป็นบ่อนการพนัน กลายเป็นผีพนัน เต็มไปด้วยยาเสพติดและผีพนัน ชาวเชียงใหม่เอาไหม บ่อนการพนัน ที่มาตะแบงว่า Entertainment Complex จริงๆก็คือบ่อนการพนัน เอาไหม ชาวเชียงใหม่เอาไหม ที่จะให้คนจีน ที่จะให้คนรัสเซีย ที่จะให้ชาวต่างชาติ เช่าที่ดินในจังหวัดเชียงใหม่ได้ 99 ปี ตามนโยบายให้เช่าที่ดิน 99 ปีของพรรคเพื่อไทย เอาไหมชาวเชียงใหม่ นี่คือสิ่งที่พี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่จะต้องตัดสินใจนะครับ มันถึงเวลาแล้วที่พี่น้องชาวเชียงใหม่ ที่มีเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ มาตั้งแต่ยุคสมัยบรรพกาล จะต้องถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง มาเป็นฐานให้คนที่ไม่รักษาคำสัตย์ แม้แต่คำพูด แม้แต่วาจาตัวเองยังรักษาไว้ไม่ได้ แล้วจะไปทำอย่างอื่นให้ชาติบ้านเมืองได้ยังไง